กลยุทธ์ 4 แบบช่วยลดความกลัว ความกลัวเป็นสิ่งที่ฝังอยู่ในกลไกของสมองเรา สมองเราสร้างความกลัวขึ้นเพื่อให้ชีวิตของเราอยู่รอด เมื่อเรามองเห็นความเสี่ยงภัยต่อชีวิต ต่อร่างกาย ต่อความต้องการในใจ เราจะถูกกระตุ้นให้เลือกทำพฤติกรรมบางอย่าง เช่น หนีไป สู้กลับ หรือช็อกนิ่ง 4 กลยุทธ์ที่หน่วยซีลของสหรัฐใช้ในการลดทอนความกลัวในสถานการณ์น่าตื่นตระหนก ที่เราอาจนำไปปรับใช้ได้คือ ทักษะที่ 1 ปลุกใจตัวเอง หน่วยซีลจะสอนให้พูดคำพูดเชิงบวกในช่วงเวลาวิกฤต เช่น ฉันทำได้ ไม่เป็นไรหรอก ฉันมั่นใจว่าฉันจะแก้ไขมันได้ การสร้างคำพูดเชิงบวกในใจ จะช่วยปลุกพลังทั้งสมองและพลังใจ ให้เราลดความกลัว ลดความตื่นเต้น และค่อยๆสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองขึ้นมา เพื่อลงมือทำได้ ลองปลุกใจตัวเองดู ทักษะที่ 2 ซักซ้อมในใจ เป็นทักษะที่อาศัยการฝึกฝน ให้เราลองจินตนาการสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นกับเราในรูปแบบต่างๆ ให้เราลองฝึกว่า หากสถานการณ์ที่เราไม่ต้องการเกิดขึ้นแล้วเราจะทำอย่างไร เราจะทำอะไรได้ เช่น เราอยู่ในห้องประชุม แล้วเราโดนให้ตอบคำถามแล้วเราตอบไม่ได้ บรรยากาศเริ่มแย่ ทุกคนมองเราเป็นตาเดียว เราจะทำอย่างไร เราจะปรับตัวในสถานการณ์นั้นอย่างไร ให้เราลองฝึกในใจ นึกภาพจินตนาการ การฝึกแบบนี้จะช่วยให้เราไม่ตื่นกลัวเวลาเกิดเหตุการณ์จริงขึ้น ทักษะที่ 3 สางไปทีละปม ในแต่ละปัญหาหรือเหตุการณ์ที่ยาก เราอาจจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาตรงหน้าทุกอย่างได้ในคราวเดียว และเราอาจรู้สึกตกใจสุดขีดกับสถานการณ์ตรงหน้า หน่วยซีลถูกฝึกให้ย่อยเป้าหมายใหญ่ให้เล็กลง เล็กที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วลงมือทำไปทีละขั้น เมื่อผ่านขั้นแรกไปได้ ก็ตั้งเป้าหมายอันถัดไป ความรู้สึกกลัว ความรู้สึกกังวล ก็จะลดทอนลง และเราสามารถจะเดินหน้าแก้ปัญหาใหญ่ลงได้ในที่สุด ทักษะที่ 4 หายใจลึกๆ เป็นทักษะที่ใช้ได้กับทุกอย่างจริงๆ การหายใจลึกๆ ยาวๆ ช่วยให้ร่างกายของเราผ่อนคลาย เมื่อมีความกังวล เครียด หรือตื่นเต้นมากๆ ให้ลองใช้เทคนิค หายใจเข้าลึกๆ แล้วกั้นไว้นิดนึง แล้วผ่อนลมหายใจ พร้อมไล่ความกังวลออกไปยาวๆ มันจะช่วยเราลดความกลัวและลดความตื่นเต้นลงได้มาก ทั้ง 4 ทักษะ ปลุกใจตัวเอง ซักซ้อมในใจ สางไปทีละปม และหายใจลึกๆ จะช่วยให้เราเผชิญกับความกลัว เวลาที่เราต้องทำอะไรแบบไม่คาดคิดได้ดีขึ้น